เปิดแล้วก็อ่านอ่านแล้ว
ดีครับดีครับ อ่ะต่อเลยครับผม
L I O N ได้
โอเคครับ ครูขออนุญาตส่งงานแป๊บเดียว
ค่ะ
ไลเอิญสิงโต
ไลเอินสิงโต
ครับผม LION
LION ไลเอินสิงโต
เอาใหม่ครับไลเอิญสิงโต
LION ไลเอินสิงโต
ไลเอิญสิงโต
LION ไลเอินสิงโต
โอเคครับ
ต้องอ่านเสียงแรงเหมือนครูใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ถูกต้องแล้วครับ โอเค ต่อไปเลมอนมะนาวเหลือง
LEMON เลมอนมะนาวเหลือง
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 ครับผม
LEMON เลมอนมะนาวเหลือง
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 ครับผม
LEMON เลมอนมะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
LEMON เลมอนมะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
LEMON เลมอนมะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
L E M O N lemon มะนาวเหลือง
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 Leaf ใบไม้
Leaf leaf ใช่ไหม
ใช่ครับ leaf ใบไม้
Leaf Leaf ใบไม้
ครับผม
L E A F leaf ใบไม้ Leaf
L E A F leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
เอาใหม่ครับ leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
ครับ
L E A F leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
ครับ
L E A F leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
โอเคครับ Lamp โคมไฟ
L A M P lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
L A M P lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟเหรอ
ครับผมครับผมใช่ครับใช่ใช่
Lamp เหรอ Lamp ใช่ไหม
Lamp โคมไฟ
แลบแลบหรือว่าแลบ
Lamp
Lamp lamp lamp
Lamp ครับผม
L A M P lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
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 L A M P lamp โคมไฟ
โอเคครับ อ่า ทีนี้ lion สิงโต
Lion สิงโต
ครับผม
Lion Lion สิงโต
Lion สิงโต
Lion Lion สิงโต
Lion สิงโต
Lion Lion สิงโต
เลมอนมะนาวเหลือง
Lemon Lemon มะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
Lemon Lemon มะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
Lemon Lemon มะนาวเหลือง
Leaf ใบไม้
Leaf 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 ใบไม้
Leaf ใบไม้
Leaf Leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
Leaf Leaf ใบไม้
Lamp โคมไฟ
Lamp Lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
Lamp Lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
Lamp Lamp โคมไฟ
Lion สิงโต
Lion สิงโต
ครับผม
Lion Lion สิงโต
Lion สิงโต
Lion Lion สิงโต Lion Lion สิงโต
เลมอนมะนาวเหลือง
Lemon Lemon มะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
Lemon Lemon มะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
Lemon Lemon มะนาวเหลือง
Leaf ใบไม้
Leaf Leaf มะ
ใบไม้
ใบไม้
ใบ
Leaf Leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
ครับ
Leaf Leaf ใบไม้
อืมครับผม โอเค
Leaf ใบไม้
ครับผมครับ
Leaf Leaf ใบไม้
อืมโอเค Lamp โคมไฟ
Lamp Lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
Lamp Lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
Lamp Lamp โคมไฟ L A M P lamp โคมไฟ
โอเคครับ
เสียงจะไม่ออกแล้ว
อ่าโอเค ขออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายละ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณยี่หุ่นมาก่อนเวลา
ค่ะ
Lion สิงโต
Lion สิงโต
ครับผม
L I O N lion สิงโต
Lion สิงโต
Lion สิงโต
ครับ
L I O N lion สิงโต
Lion สิงโต
L I O N lion สิงโต
เลมอนมะนาวเหลือง
L E M O N lemon มะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
L E M O N lemon มะนาวเหลือง
เลมอนมะนาวเหลือง
L E M O N lemon มะนาวเหลือง
Leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
Leaf ใบไม้
L E A F leaf ใบไม้
Lamp โคมไฟ
L A M P lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
L A M P lamp โคมไฟ
Lamp โคมไฟ
L A M P lamp โคมไฟ
โอเคครับ
lamp โคมไฟ
โอเค อ่ะ Time's up วันนี้เอาแค่นี้อ่ะเดี๋ยวคุณยี่หุ่นลองเรียงหน้าเราแม็กดูครับ
อืม เรียงยังไงอะแบบนี้ได้ไหม
อ่ะได้ได้อย่างนี้
หนูไม่รู้ว่าเรียงยังไงอะ
ได้ได้อย่างนี้ก็ได้
ให้หนูอ่านตรงไหนก่อนอะ
ได้มันได้หมดครับได้หมด
เนาะ
ครับผมครับ
เริ่มตั้งแต่นี้ไปเลยใช่ไหมเลออน
ใช่ครับใช่ได้ได้ได้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ